สวัสดีครับพี่น้องป้าไปสุขุสุขคนพอกันกับรายการอีสานพาสวบเนี่ยคือยำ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 ก็จะมีนะครับปูม้านะครับมีไข่แดงนะครับมีหอยแครงมีกุ้งสดนะครับผมกับน้ำปลาร้าอีสานพาสวบนะครับแซ่บนัวทั่วไทยอื้อหือไกลทั่วโลกนะครับผมสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ที่แอดอีสานหนึ่งศูนย์หนึ่งพี่น้องเอ้ยสุดยอดบริโฆษณาด้วยเนี่ย นะครับเราก็จะมาชิมไข่แดงกันก่อนนะท่านผู้ชมนะเนี่ย ไข่แดงนะครับไข่แดงแบบ เห็นป่ะ ช่ำๆก็เลย อร่อยมากอืม ไข่แดงเสร็จนะ เนื้อ หมู อือ แบบว่ามันก็เสร็จนิดนึง อืม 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 คือแบบแซ่บอีหลีอันนี้คือหมูคอหมูย่างนะครับ เห็นป่ะ อืม แล้วก็อันนี้คือ หมูยอมา อืม เป็น หอยแครงแบบแน่นๆนะครับผม เนี่ย สุดยอดมาก หอมปลาแดก อืมอืม ใช่ นี่คือกุ้งสดเห็นปะ แน่นๆ อืม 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 ปูม้า อืม นี่ก็ปูม้านะครับ คืออร่อยมาก อันนี้ก็จะเป็น อ่า เนี่ย คอหมูย่าง ข้าวเหนียวดำ อืม ครับอีแบบน้ำยำใส่บักขาวน้ำพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็น อืม หอยแครงครับยั่วๆ อือหือ อืม อืม ตำย่อยหมูยอ หมูยอไข่แดง อืม ตำด้วย หมูสามชั้นด้วยหมูสามชั้นทอด อือหือ แซ่บ กุ้งสด มันอร่อยมากเลย อืม โป๊ะ บอ ปลาหมึกย่าง อือหือ อืม ขึ้น น้ำปลาร้าเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย ยำตรงนี้น้ำมะขามนะพี่น้องมันจะแบบ เข้มข้นมากเลยเห็นไหมหมูยอ อือหือ อืม อืม ไข่แดง นุ่มๆ อือหือ ซ้ำนี่ละ อย่าลืมนะ น้ำปลาร้าอีสานพาสวบแซ่บนัวทั่วไทยอึ่งไกลทั่วโลก ซ้ำนี่